ยังเหลืออีกหนึ่งเมนูอย่าเพิ่งอิ่มนะ
อย่าเพิ่งอิ่มนะพี่เอ
ยังมีป่นจิ้งหรีดอีกนะครับคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าป่นจิ้งหรีดทำยังไง
เมนูลั่นทุ่งวันนี้ขอนำเสนอ เมนูป่นจิ้งหรีดละจ้า เรามาดูวัตถุดิบและส่วนผสมกันดีกว่าจ้า เริ่มจากน้ำปลาร้าต้มสุก กระเทียม เกลือ น้ำปลา มะนาว ผักชีฝรั่ง ต้นหอมและสะระแหน่ หอมแดง พริกชี้ฟ้าและพริกหยวก และวัตถุดิบชั้นเยี่ยมของเมนูนี้ก็คือจิ้งหรีดละจ้า
พี่มีการเลี้ยงของแถวนี้
ค่ะเลี้ยงเองค่ะ
เลี้ยงเอง
ค่ะ
ถูกกรรมวิธีหมดเลยเพราะตอนนี้เห็นว่าที่เนี่ยนะเป็นสินค้าท้องถิ่นเขาด้วยนะเป็น
ค่ะ
ใช่
สินค้าพื้นบ้านเขาด้วยแล้วไปทำยังไงมาครับถึงได้เป็นสภาพนี้
ก็เราก็จับจิ้งหรีดมาใช่ไหมแล้วก็มาทำความสะอาดสัก 2-3 น้ำแล้วเราก็ไปนึ่งค่ะนึ่งโดยการใช้ใบเตย
ใช้ใบเตยได้ไหม
ใช้ใบเตยที่เป็นต้นค่ะไม่ใช่ใช้ใบเตยอาสยามคนนี้ค่ะ
ติดไฟแล้วตั้งแก๊สแล้ว
ติดไฟแล้ว เราก็
พริกกระเทียมหอม
คั่ว ค่ะ
คนเลยเหรอคะ
รวมกัน
รวมกัน
รวมกันแล้วก็ไปใส่ด้วยนี่แหละ
ใส่หมดเลยเหรอคะ
ครับ
ค่ะ
หมดไหม
Oh my god
หมดค่ะ แล้วก็คน
มาสิ
พี่เอทำเลย
ค่ะแล้วก็คนๆ
แล้ววันนี้ต้องตำไหมคะ
หรือตำล่วงหน้าก็ได้ค่ะเพราะเวลาตำเราก็ต้องแยกชิ้นส่วน
โอเค
เอา
อยู่แล้ว
ลงไปแล้วจิ้งหรีดป่นลงไปแล้ว
ค่ะพอตำเสร็จแล้วก็ต้องตัก
อย่าเสียงดังชยาโวยวายไม่เอาใบเตยตอนนี้มีอะไรบ้างอะจ๊ะ
ตอนนี้หนูก็ถ่ายหนังอยู่
เนี่ยเห็นไหม
ใช่ ชื่อเรื่องว่าดอกฟ้ากับหมาแจ๊สค่ะ พระเอกคนแรกในชีวิตหนู
ไอ้แจ๊ดแน่ๆ
ก็เดี๋ยวกำลังจะมีซิงเกิลใหม่ค่ะ
นี่
ล่าสุดเลย
มาอีกแล้วเหรอ
ควรมา ห่างหายไป2 ปี
ละเอียดยิบแล้ว
อันนี้ได้เลยยังคะ
ละเอียดยิบแล้วแล้วก็
นี่ไงป่นพอไหมอะ
ตักออกเลยค่ะไว้ค่ะแล้วก็มาป่นพริก
เฮ้ยแต่มันหอมนะ มันหอมนะหอมมากเลยอะครับ
ใช่ ป๊าป๊าเอกลับมาก่อนค่ะ
ค่ะ
ป๊าป๊าเอ นี่อ๋อแล้วก็ป่นพริกต่อ
ค่ะเพราะถ้าป่นรวมกันแล้วมันจะป่นละเอียดยากใส่เกลือนิดนึงเพื่อที่จะตำให้มันละเอียดเร็วขึ้น
พอไหม
พอค่ะ
ใบเตยทำอะไร
แต่อยากดมกลิ่น อร่อย
ลำลิเกไม่ขึ้นแล้วครับ
<laughs>
ภาพพระเอกที่หายไป
ใช่
อ๋อเอาไปโขลกรวมกันไปป่นรวมกันแบบนี้นะครับ
ใช่
ค่ะ
หอมจังเลยแม่คุณเอ้ย
ใช่แล้วยังไงต่อคะ
ค่ะ ค่ะแล้วก็เอาส่วนผสมมันเนี้ยค่ะน้ำปลาร้า
นี่
น้ำปลาร้า
เด็ดที่น้ำปลาร้านี่แหละ
เด็ดที่น้ำปลาร้านี่แหละ
ค่ะใส่น้ำปลาร้าเข้าไป
ถ่ายแล้วก็
ค่ะแล้วก็บีบมะนาวนิดนึงแล้วก็คลุกเคล้า
ไม่มีน้ำตาลลงไปเลยอะฮะ
ค่ะไม่มีน้ำตาล
เซตพักเซตพัก
โอ้ยหอมจังเลย พอใส่น้ำปลาร้าไปแล้วคลุกแล้วมันหอมอ่ะ
ค่ะ
เนาะ
โอ้ยน้ำลายแตก
ชิมก่อน
<laughs> ต้องแลบยาวๆถึงจะอร่อย
ปลาร้าสุด
เฮ้ยมันนัวๆยังไงไม่รู้เฮ้ยอร่อยอะเฮ้ย
จะออกมัน
เฮ้ยตัวจิ้งหรีดมันมากอะครับ อุ้ย
อืมเลิศอ่ะ
รสไหม เราอาจจะหาจิ้งหรีดที่เขาจะมีขายตามร้านทอดทั่วไปอะนะลองมาทำดูทำง่ายมากเลยคุณผู้ชม
จริง
เนี่ยทานกับข้าวก็อร่อยเนาะ
ใช่ค่ะ
อุ้ยตัวจิ้งหรีดมันมากครับ
ทานกับข้าวทานกับผัก
เอาละฮะเดี๋ยวพวกเราคงจะ
ทานกับ
นัวเนียกันอยู่ที่เมนูนี้แล้วล่ะ
ใช่